อืม แคปชั่นอะไรดีนะ อันนี้ดีกว่า
นี่วันนี้มีการบ้านฟิสิกส์นะทำกันด้วย
รู้แล้วกี่โมงละ
สามโมงครึ่ง
เหลืออีกยี่สิบนาทีจะได้กลับบ้าน
แบบนะมึง นี่ใช่พลอยสี่ทับสามปะ
เออใช่ทำไมอะ
ลงแบบนี้คือขายของ
ขนาดนี้ก็ต้องขายแล้วแหละ ดูแคปชั่นเขาก่อน
เออ นั่นดิ
เฮ้ย ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
อ๋อคุยกันบ้านฟิสิกส์อยู่
กี่โมงแล้ววะเนี่ยถึงเวลาทำคอนเทนต์ละ ขอบใจ ไม่เห็นมาช่วยพี่เลย
ก็แดดมันร้อนอะ
เฮ้ยมึงนั่นมันพลอยปะ
เออ ใช่ใช่เดี๋ยวกูถ่ายรูปเก็บไว้
เออ อย่าลืมส่งไลน์กลุ่มด้วยนะ
ไปไปมึงรีบไป
เอา
ฮัลโหลค่ะแม่ หนูไปเจอเสื้อสวยๆในอินเทอร์เน็ตมา สวยมากเลยนะคะ อยากได้อ่ะ
มันราคาเท่าไหร่นะลูก
ก็ไม่แพงหรอกนะคะ ประมาณห้าร้อยเองค่ะ
โหห้าร้อยเลยเหรอ
อยากได้อ่ะ
เดี๋ยวแม่โอนเงินให้นะ
ขอบคุณนะคะ หุยของมาส่งแล้วแกะดีกว่า วิเสื้อสวยจัง ใส่ถ่ายรูปดีกว่า
ไงมึง วันนี้มีอะไรเมาจ๊ะ เมื่อวานไปเจอโพสต์พลอยสี่ทับสามมาจ้านางลงเสื้อคอลเลกชันใหม่ด้วยแหละ
ไหนๆเอามาดูมั่งดิ
โอ้ยแม่กูเพิ่งไปสอยมาเมื่อวาน ของจริงหรือของปลอมวะ
บ้าเหรอนางนี่นะใช้ของปลอม
เอ้า กูก็บอกว่ากูเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวาน ดูทรงดูสีก็รู้แล้วว่าปลอมไม่ปลอม หยุด พอพอพอ
นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮัลโหลค่ะแม่
พลอย ลูกทำไมเสียงเป็นแบบนั้น ร้องไห้เหรอ ใครทำอะไรหนู
คือว่าหนูเครียดเรื่องเพื่อนที่โรงเรียนนิดหน่อยค่ะ
ไหน เล่าให้แม่ฟังหน่อย
คือหนูโพสต์รูปกับเสื้อที่แม่ซื้อให้อะค่ะ แล้วก็มีคนมาเมนว่า อยากดังเหรอใช้ของปลอมอะไรแบบเนี้ยค่ะ อีกเยอะเลย
โอเค แม่เข้าใจลูกแล้ว เอาอย่างนี้นะลูก ไม่ต้องไปสนใจคำพูดเหล่านั้น ปล่อยให้เขาพูดไป เราเป็นอย่างไรเรารู้ตัวดี อย่าไปเก็บมาใส่ใจให้เครียดเปล่าๆเลยนะลูก
ขอบคุณนะคะแม่ที่ให้คำปรึกษาหนู
ไม่เครียดแล้วนะคนเก่ง แล้วนี่พี่เขาทำอะไรอยู่
พี่เขาก็คงไลฟ์ขายของตามประสาเขาแหละค่ะ
ไม่เอา อย่าพูดแบบนี้สิ หนูควรช่วยพี่เขาบ้างนะ
หรอคะ หนูทำอะไรไม่เป็นเลย ถ้าไปช่วยพี่เขาก็เกะกะเปล่าๆค่ะ
หนูลองแล้วหรือยังล่ะ ที่บอกว่าทำไม่เป็น
อืม ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูลองช่วยพี่เขาดู
งั้นแม่วางแล้วนะพลอย
ขอบคุณค่ะแม่ บ๊ายบายค่ะ
คำสอนของสมเด็จย่า คนดีของฉันรึ จะต้องเป็นคนดีที่ไม่พูดปด ไม่สอพอ ไม่อิจฉาริษยา ไม่คดโกง และไม่มีความทะเยอทะยานอย่างบ้าๆ แต่พยายามทำหน้าที่ของตนให้ดี ในขอบเขตของศีลธรรม